มีอะไรนี้เอาสุ่มดีกว่าฮะ huh. I guess it's changed It's better to find a group to join อยากเข้ากลุ่มไหมโอเคเดี๋ยว<น>ดเข้าให้โอเคดึงใจเข้ากลุ่มละไปด้วยดีก็ว่าหน้าในกลุ่ม นั้นไข่จนจัดอย่าไปว่าเข้าสิ้นเข้าก็ได้นะฝนวงเล็บเปิดออวงแล้วเมื่อไหร่หัวหน้าจะมาวงเล็บเปิดขาดนะ่นเลยท่านนอยเดย์คอนจนจนวงเล็บกสวัสดีดีนะฉันชื่อนะฝนอายุวงเล็บก่อนนะฝนมันที่ไม่รู้ท่าเดียวเราต้องจัดการใดย์คอนวงล่งที่ดอกไม้อายุสิบเก้าเราชื่อต้นเข้าอายุสิบแปดนับเดคอนจนจนอออออย่าไปว่าเข้าสิืม it's okay my name is Dao i'm twenty a r อา้าวเธอเป็นคนต่างชาติเหรอดอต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 ไม I let you change yo u I'll be there soon ไปเล่นเกมกันต่อได้อเอางั้นไปนอนดีกว่ากลับมาที่เรอโอเคโอ I forgot อ How much did everyone in the flower group get? You better go tell them. ย่าพ n p ไป What? เจเจพูงมีเสียงคุณจะกลับมาเหมือนเดิม Yay Let's go <S อุ๊ยมาพร้อมกันเลยห้าร้อยห้าสิบห้ามิรูเสียงเหมือนกันได้ไงไม่รู้แต่ไปเล่นขอบีสามคนกัน พี่ดาวงนน<ส>คือมันมีส่ความสวยอทุกคนได้เท่าไหร่เราห้าหมื่นส่วนเร้วหกหมื่นเราได้หนึ่งร้อยล้านเราหนึ่งร้อยล้านนะเชี่เราแล้วแต่แต่ค่าเดี๋ยวรอตอนเช้าเลยเพื่อคนละว้าไปเล่นเวทกันไปด้วยสิวงเล็บเปิดเอาวงเล็บปิดเรามีธุระเราเล่นไม่ได้นะไปกันหนึ่งชั่วโมงต่อมาแล้มาละ โกหกได้เลยโอเคอย่าเพิ่งแต่ขออะไรหน่อยจะได้จำคุบป,ป่าฝากไว้ทา่สิ<อ>งาเดอ,อนเท้าอ,อกสากกลุ่มมหาวิทยาลัย,ลยสนุกหลักทั้งไม่มีนางร้ายเจ้าบาาฝากกดไลค์กดติดตามให้หนูสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยะทาทำของเลกละคุนสัน